สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดสารใหม่ โดยไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นสารเดิมได้ จึงสามารถเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ค่ะ เราจะสังเกตได้อย่างไรว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้น สังเกตได้จากการเกิดฟองแก๊ส มีสนิมเกิดขึ้น เกิดสีที่เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เช่น มีความร้อนเกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไฟไหม้กิ่งไม้ การเกิดสนิม การเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำกิจกรรมที่ 3.3 เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ ไปที่หน้า 70 นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า อธิบายการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้ 2. ปฏิบัติกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงทางเคมี อย่างรวมพลังด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจได้ 3. มีความมุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ วัสดุอุปกรณ์ข้อที่ 1 ให้เราเตรียมบีกเกอร์ขนาด 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร 1 ใบนะคะ ข้อ 2 ผงฟู หรือเราเรียกว่าโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะ ให้เตรียม 4 ช้อนเบอร์ 2 นะคะ ข้อที่ 3 น้ำส้มสายชู 30 ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อที่ 4 ช้อนตักสารเบอร์ 2 1 คันนะคะ วิธีทำนะคะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนรินน้ำส้มสายชู 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในบีกเกอร์นะคะ จากนั้นเราก็ตักผงฟู 4 ช้อนเบอร์ 2 ใส่ลงไปในบีกเกอร์ที่บรรจุน้ำส้มสายชูแล้วนะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ พร้อมทั้งใช้มือจับไปที่บีกเกอร์นะคะ แล้วให้ดูว่าเรารู้สึกเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเราใช้มือจับแล้วเราก็บันทึกผลการทดลองนี้นะคะคำถามก่อนทำกิจกรรมหน้า 71 นะคะ นักเรียนคิดว่าเมื่อเติมผงฟูลงในน้ำส้มสายชู สารผสมทั้งสองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เมื่อ เราเติมน้ำส้มสายชูลงไป นะคะ และเติมผงฟูลงไป ผสมกันแล้วนะคะ สารทั้งสองจะเกิดปฏิกิริยากัน ซึ่งสังเกตได้จาก มีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมหน้า 72 นะคะ ตารางผลการสังเกตเมื่อใส่ผงฟูลงในน้ำส้มสายชู การทดลองข้อที่ 1 ผงฟูกับน้ำส้มสายชู ผลการสังเกตเราจะสังเกตได้ว่า มีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะ การทดลองข้อที่ 2 เมื่อแตะที่ข้างบีกเกอร์ที่ผสมผงฟูกับน้ำส้มสายชู ผลการสังเกตเราจะรู้สึกร้อน เพราะว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ คำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ หน้าที่ 72 ข้อที่ 1 ถามว่า เมื่อใส่ผงฟูลงในน้ำส้มสายชู สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้น เพราะผงฟูและน้ำส้มสายชู ทำปฏิกิริยากันค่ะ ข้อที่ 2 เมื่อใช้มือแตะที่ข้างบีกเกอร์ที่ผสมผงฟูและน้ำส้มสายชู เรารู้สึกอย่างไรนะคะ เมื่อเราใช้มือแตะนะคะที่ข้างบีกเกอร์จะรู้สึกร้อน หรือมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนั่นเอง ข้อที่ 3 สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะ เมื่อใส่ผงฟูในน้ำส้มสายชู ผงฟูและน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากันค่ะ โดยมีฟองแก๊สเกิดขึ้น และเมื่อใช้มือแตะที่ข้างบีกเกอร์จะรู้สึกร้อน เพราะว่ามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นค่ะ